บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด ไอ้ไอ้หมูร่มเนี่ย นี่เหรอเนี่ยตายเลย เอาไปมันเยอะแง่เหรอ เอฟซีเดี๋ยว ต้องไปเข้าวัดก่อนนะไปขัดถังน้ำแทงน้ำนะห้องน้ำนะครับ เอฟ ซี โอ้ตายแล้ว ใครพาทำก็ไม่รู้ดูดน้ำอยู่ดีพาสะเออตายผมเนี่ย ไป เอฟ ซี เห็นในรอนานแล้วผมก็จะดูปลานะ ก็เต็มเช้าเลย ดูปลา เครื่องมือก็มีแปรงแปรงทอง เครื่องขัดเลยนะ นมโอ้ของเยอะเลย ไปแล้วโอ้โอ้ บุ๊ก เฮ้ยระวังรถชนนะเว้ยอาจารย์โอ้สบายใจนะข้ามถนน โอ้ที่นม นมเนี่ยอร่อยมากนะครับผม โอ้โหนั่งข้างหลังนี่น่าจะนั่งกันนานแล้ว อ่า อืม อืมอืมอืม เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดห้องน้ำที่เป็นแท้งไอ้อยู่วัดนะครับผม มาซาปลายเปียกมันเนี่ยครับ อืม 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 ด้วย นี่ครับผมงานเราวันนี้นะ เอฟ ซี นะ เราจะมาเคลียร์ฮะ เออเดี๋ยวเอาคลิปให้จบก่อนนี่ นะขัดสามแทงเนี่ย เอฟ ซี นะ อ่าขัดคงทาสีคงไม่ไหวนะมันทาคงไม่เพราะมันไม่มีราคาขัดให้มันดูดีดูงามก็โอเค เอฟ ซี นะ เอาแปรงขัดให้มันดูขาวสวยนะครับผมตอนแรกมันน่ากลัวนะมันเหมือนกับ เหมือนกับหัวพญานาคโผล่ขึ้นมาแตกแรงอ่ะ เออ เดี๋ยว ขบวนมันขึ้นขัดแล้วนะขึ้นปัดปัดเอาบันไดขึ้นเคลียร์ ฮะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ตอนนี้ก็มาอยู่วัดแล้วนะก็มาทำงานที่เราตกลงกันไว้นะครับ เอฟ ซี บน โอ้เด็กบนต้องขึ้นขัดนะฮะบันไดยาวขึ้นไปปัดกวาดเลยทีนะ นี่เดี๋ยวว่างหาสีมาทาเอากบนะที่มันทาได้ เจ๊เจ๊ เจ๊ นี่ครับมาที่ ไฟมีไฟป่ะ
มี
โยนนี่ไม่ได้ยาวไปไหนวันนั้น ไม่ได้ยาววันนั้นอยู่ไหน รองดีมันรองดี
โอ้เราสิ
เออ
เราไม่มาต่อ
เดี๋ยวอยู่ยังอยู่ในวัดใช่ไหม
อืม
หรือว่าอยู่อยู่ที่อื่นแล้ว เย้ เงินพี่แรงมาพวกได้ เออเคลียร์ได้ เอา เราต้องสวยงามนะพี่นะต้องสวยงามนะครับ วันนี้นะครับผม มีเครื่องขัด ที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะครับผมมีทั้งแปรงทองคำโอ้ยแปรงทองเหลือง นี่ครับดู เครื่องมือ ผมมันลุ้นลุ้นลุ้นมากครับว่าไอ้แปรงทองเหลืองมันคืออะไรคือตัวไหน ตัวนี้นี่เองพี่นะ นี่ ของแท้ พี่ใจะดีส่งมาให้เนี่ยพี่ ผมลุ้นว่าคืออะไรกันเนี่ยนี่อันนี้นี่เองนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็สั้นๆนะพี่นะลองอยู่ที่วัดนะครับมาทำงานของเรา ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวไทโส้ด้วยครับรอครับสวัสดีครับ